ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ขณะนี้เกิดฝนที่ตกต่อเนื่องและดินถล่มปิดทับเส้นทางหลายแห่ง ผู้ก่อตั้งชมรมคนรักป่ากล่าวว่า ต้นเหตุเกิดจากปัญหาการบุกรุกทำลายป่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มในครั้งนี้ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิด climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันเป็นผลทางตรง หรือทางอ้อมจากกิจกรรมของมนุษย์ ที่ทำให้องค์ประกอบของบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป นอกเหนือจากความผันแปรตามธรรมชาติ สาเหตุหลักมาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซ ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก แล้วก๊าซเรือนกระจกมาจากไหน ก๊าซเรือนกระจก Greenhouse gases เป็นเหมือนผ้าห่มของโลก ที่ช่วยให้โลกมีอุณหภูมิที่เหมาะสมและเอื้อต่อการอยู่อาศัย แต่ถ้ามีมากเกินไปก็จะทำให้โลกร้อนขึ้น และนำมาซึ่งผลกระทบต่างๆ มากมายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ปัจจัยที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ในชั้นบรรยากาศของโลกประกอบด้วยก๊าซต่างๆ หลายชนิด แต่ละชนิดมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นและลดลง ตามคุณสมบัติทางเคมีของก๊าซแต่ละชนิด ดังนั้นก๊าซเรือนกระจกจึงแบ่งออกเป็นสองประเภท ตามอายุการสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ คือ 1. ประเภทที่มีอายุการสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศไม่นาน เนื่องจากก๊าซเหล่านี้สามารถทำปฏิกิริยาได้ดีกับไอน้ำหรือก๊าซอื่นๆ จึงสะสมอยู่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีก็สลายไป 2. ประเภทที่มีอายุสะสมเฉลี่ยนานหลายปี ก๊าซเหล่านี้นับเป็นก๊าซที่เป็นตัวการหลักของการเกิดภาวะเรือนกระจก เนื่องจากมันมีอายุสะสมเฉลี่ยยาวนาน และสามารถดูดกลืนรังสีอินฟราเรดได้ดีกว่าก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ ทั้งยังส่งผลกระทบให้ผิวโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งก๊าซเรือนกระจกทั้ง 7 ชนิดนี้ คือสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนนะคะ 1. ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และถ่านหิน หรือในกระบวนการผลิตซีเมนต์ 2. ก๊าซมีเทน หรือ CH4 เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การกำจัดขยะด้วยวิธีฝังกลบ การเลี้ยงปศุสัตว์ มูลสัตว์การเกษตร 3. ก๊าซไนตรัสออกไซด์ N2O เกิดจากอุตสาหกรรมที่ใช้กรดไนตริก การใช้ปุ๋ย การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล รวมทั้งการเผาป่า การย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ โดยแบคทีเรียที่ใช้กรดไนตริกเป็นขบวนการผลิต สามารถส่งผลกระทบทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกได้มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 298 เท่า 4. ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซฟลูออไรด์หรือ SF6 เป็นก๊าซที่เกิดจากมนุษย์ มีคุณสมบัติไม่ละลายในน้ำ แต่ละลายในตัวทำละลายพบในโรงงานอุตสาหกรรมยางรถยนต์นำมาใช้เป็นฉนวนไฟฟ้าจากอุปกรณ์สวิตช์ไฟฟ้าแรงสูง และในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ 5. ก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน หรือ PFCS และก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน HFCS เป็นก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น ใช้ในระบบทำความเย็นต่างๆ และเป็นสารที่ถูกนำมาใช้แทนก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือ CFCS ซึ่งเป็นสารที่ใช้อยู่ในเครื่องปรับอากาศ และน้ำยาดับเพลิง มีศักยภาพในการกักเก็บความร้อนที่สูงมาก และทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกได้มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 124 ถึง 14,800 เท่า 6. ก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์หรือ NF3 เป็นก๊าซที่อยู่ในกระบวนการผลิตวงจรไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ จอ LED หรือวงจรขนาดเล็ก ส่งผลกระทบทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกได้มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 17,200 เท่า 7. ไอน้ำ H2O เป็นก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติ ซึ่งจะมีเพิ่มขึ้นหากบรรยากาศอบอุ่นขึ้น และแท้จริงแล้วก็เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากก๊าซเรือนกระจกตัวอื่น ๆ ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นนั่นเอง ซึ่งไอน้ำที่มากขึ้นก็จะไปส่งเสริมให้ผลกระทบจากก๊าซเรือนกระจกชนิดอื่น รุนแรงขึ้นด้วย ภาวะเรือนกระจก หรือปรากฏการณ์เรือนกระจก Greenhouse Effect คือภาวะที่ชั้นบรรยากาศของโลกกระทำตัวเสมือนกระจก ยอมให้รังสีคลื่นสั้นผ่านลงมายังผิวโลกได้ แต่จะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดที่แผ่ออกจากพื้นผิวโลกเอาไว้ จากนั้นก็จะคายพลังงานความร้อนให้กระจายอยู่ภายในชั้นบรรยากาศและพื้นผิวโลก จึงเปรียบเสมือนกระจกที่ปกคลุมผิวโลกให้มีภาวะสมดุลทางอุณหภูมิ และเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตบนผิวโลก หากไม่มีก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ จะทำให้อุณหภูมิในตอนกลางวันนั้นร้อนจัด และในตอนกลางคืนนั้นหนาวจัด เป็นผลทำให้ระดับอุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยสูงขึ้น ภาวะโลกร้อน global warming ปัจจุบันสภาวะโลกร้อนเป็นคำที่กล่าวถึงมากที่สุด เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น และทำให้สภาพอากาศของโลกเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก จะเห็นได้ว่าก๊าซเรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจก และภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน หากยังคงปล่อยให้ก๊าซเรือนกระจกมีปริมาณมากขึ้น ไม่ลดลงอย่างในปัจจุบัน จะทำให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรุนแรงมากขึ้น จนส่งผลกระทบต่อโลกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งรุนแรงมากขึ้น และส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ในทุกด้าน สาเหตุของการเกิดสภาวะโลกร้อน แล้วสภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไรไปดูกันค่ะ 1. การผลิตพลังงาน การผลิตพลังงานไฟฟ้าและพลังงานความร้อน โดยการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกในปริมาณมาก 2. การผลิตสินค้า กิจกรรมในภาคการผลิตและอุตสาหกรรมก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ส่วนใหญ่มาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล 3. การตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่หรือทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ หรือเพื่อจุดประสงค์อื่นๆ ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะต้นไม้ที่ถูกตัดจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันดูดซับเอาไว้ออกมา 4. การคมนาคมขนส่ง รถยนต์ รถบรรทุก เรือ และเครื่องบิน ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิล การขนส่งจึงกลายเป็นสาเหตุหลักของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 5. การผลิตอาหาร การผลิตอาหารทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ กิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารก็เช่นกัน 6. การใช้พลังงานในอาคารบ้านเรือน มากกว่าครึ่งหนึ่งของพลังงานที่ใช้ทั่วโลก ตราบใดที่เรายังคงใช้ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติในการทำความร้อนและความเย็น อาคารบ้านเรือนก็จะเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณมหาศาลต่อไป 7. การบริโภคที่มากเกินไป บ้านและการใช้พลังงานในบ้าน การเดินทาง สิ่งที่คุณรับประทาน และสิ่งที่คุณทิ้งทั้งหมด ล้วนมีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น จากสาเหตุที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าเป็นการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ซึ่งส่งผลต่อสภาวะโลกร้อน ซึ่งมีวิธีประเมินว่าการมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนมากน้อยเพียงใด โดยเราสามารถที่จะประเมินได้ด้วยตนเอง ด้วยการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน EP ถัดไปนะคะ